สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกๆท่านนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาบอกว่าเราอะแจก indicator ที่ชื่อว่า Smart Money Concept Structure นะคะ and Signal นะคะ indicator นี้มีประโยชน์อะไรบ้างนะคะ อย่างแรกเลยเอาไว้ดูโครงสร้างเทรนด์ดู Change of Character ดู Break of Structure นะคะใน Trading View นอกจากนี้นะคะยังมีในโซนของ Fair Value Gap นะคะในลักษณะของแต่ละเทรนด์อย่างเช่นปัจจุบันเนี้ยราคาเนี่ยมีการ Change of Character คือราคาทำ New High ขึ้นไปใหม่นะคะ มีโซน FVG นะคะ ซึ่งลักษณะของ Signal ของเราเนี่ยนะคะ ก็จะมีการบอกจุดเข้าจุด TP และจุด Stop Loss นะคะ รวมถึงนี่นะคะ มีสัญญาณให้เพื่อนๆเห็นว่าลักษณะปัจจุบันเป็นเทรนอะไร เราควรเข้าจุด buy ที่ตรงไหนตามลักษณะของ Smart Money Concept นะคะ ซึ่ง indicator ตัวนี้นะคะ เรียกว่าแจกฟรีแหละ แต่วันนี้เราจะมาสอนในเรื่องของการแจ้งเตือนในมือถือนะคะ indicator ใน TradingView มันมีข้อดีตรงที่ว่าเพื่อนๆเนี่ยสามารถที่จะเปิดในมือถือไม่ต้องเปิดใน MT4 ไม่ต้องเปิดใน MT5 นะคะ จะใช้เมื่อไหร่ก็ได้นะคะ ทีนี้เรามาดูการแจ้งเตือนกันนะคะ ถ้าเกิดว่าเราอยากได้ SMC buy sig buy pending เนาะนะคะว่าเฮ้ยมันกด order buy ที่เท่าไหร่ ใน time frame อะไรก็ได้ที่เราตั้งใจเอาไว้นะคะ แล้วก็กดสร้าง เท่านี้เลยนะคะ มันก็จะแจ้งเตือนให้กับเรานะ เมื่อมีสัญญาณเข้ามานะคะ เพื่อนๆจะได้ไม่ต้องเปิดมือถือคอยดู Signal อยู่ตลอดเวลานะคะ หรือว่าเราอาจจะตั้งเพิ่มนะคะ ถ้าเกิดว่ามันมีสัญญาณเพิ่มเติมนะคะ เช่น เพิ่มปุ๊บนะคะ แล้วก็สัญญาณ Sell pending แล้วก็กดสร้างเรียบร้อยนะคะ เรียกว่า indicator นี้ครบนะคะ แล้วก็ได้ประโยชน์อะไรมากมาย แต่ก็ต้องบอกว่าไม่ได้เปิด Public นะคะ ให้ทุกคนเอาไปโหลดได้ มันจะมีเงื่อนไขในการใช้ฟรีๆ ก็คือใช้ FBS นะคะ หรือว่าสมัครต่อจากเรานั่นเอง แล้วก็ถ้าใครสนใจ indicator ตัวนี้นะคะ ทักไลน์มาที่ LINE ID นะคะ @krujeabforex นั่นเอง วันนี้ไปก่อนนะ สวัสดีค่ะ